เมื่อช่วงที่มีเหตุการณ์รุนแรงคุณลุงแกมาพักที่นี่เพื่อความปลอดภัย แต่ช่วงนี้เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรแล้วทำไมลุงไม่กลับบ้านมาถามลุงหน่อย
แต่ว่าทางผู้จัดการตึกเขาให้เฝ้าตึกก็เลยไม่ได้กลับ
แล้วบ้านอยู่ไหนอะครับ
อ๋อศรีสะเกษ
อำเภออะไร
อำเภอขุขันธ์
บ้านอะไร
บ้านตาอุด
เอ๊ะลุงบ้านตะอุดผมก็เคยไปนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยอำเภอขุขันธ์ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยจะมีปัญหาแถวๆอำเภอกันทรลักษ์แถวๆอำเภอภูสิงห์อะไรต่างๆพวกเนี้ยแต่ว่าลุงอยู่ขุขันธ์มันไม่น่ามีปัญหาอะไรและทำไมถึงไม่ยอมกลับบ้านหรือว่าอยากจะมาทำงานที่นี่ พอดีในซอยผมนะมีคนที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์เขาประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระเบิดที่เซเว่นนั่นนะแล้วเขาก็มาพักแล้วก็กลับไปแล้วอ่ะและช่วงนี้ทำไมลุงไม่ยอมกลับบ้าน หืม
ผมไม่ได้กลับ ผมเลิกงานมาก็เจอไส้หมูนี่เห็นไหมนี่ไส้หมูไส้หมูนี่ของแท้
อ๋อก็น่ากินอยู่นะ
ไส้ตัน ราคามันก็แพงอยู่ ก็เลยแวะซื้อ แล้วก็มากินนี่แหละ ยังไม่ได้หั่นเลยเห็นไหมนี่ ยังเป็นยาวๆอยู่เลยนี่